เมื่อคุณหิวและต้องการห้องน้ำต้องการมีให้อยู่กับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับอร่อยไม่ซ้ำจำสูตรไม่ได้วันนี้นะครับผมมาลุยงานที่เชียงรายฮะมาทั้งทีโอ้โหจะพลาดการถ่ายรายการอร่อยไม่ซ้ำไปได้ยังไงอยากกินชามากเขาบอกว่ามาภาคเหนือเนี่ยไปชามดีแล้วก็บางทีก็เอาชามาจากประเทศจีนบ้างเพราะฉะนั้นมาร้านชาร้านนี้ครับเขามีชื่อว่าร้านชาหยินหวงมาดูกันนะฮะว่าที่ร้านร้านนี้จะมีชาอะไรสำหรับคนรักชาไม่ควรพลาดครับใครมาก็มาง่ายๆนะก็คืออยู่ด้านหลัง พ่อขุนเมงรายใช่ไหมเทพนะแล้วก็ตรงเข้ามาในซอยนิดเดียวเลยก็จะเจอร้านร้านนี้หรือว่า search จาก Google ก็ได้
อยู่ตรงแยกเลย
เออตรงแยก search จาก Google จะง่ายสุดนะครับเพราะเขามีอยู่หลายสาขาเหมือนกันเชิญเลยครับ
เข้มข้นทุกคำประทับ
โอ้โหด้านนี้นี่เขามี ชาตามใจคุณก็คือ ให้ดมได้แบบให้จุใจไปเลย มีชาหลายอย่างมากครับเดี๋ยวผมจะดมให้คุณผู้ชมดู
ใช่เหรอ
อ่าไม่ใช่เหรอเอานี่หม้อ เรียกว่าให้ดมได้ทุกอย่าง
ไม่ใช่
เราพวกนี้นะ
ใช่ไหม
นี่ไม่ได้เขียนอยู่เห็นไหมอันนี้ชาข้าวหอม
อืมหอมไหม
มันก็หอมเหมือนข้าวมันชาข้าวอย่าหานี่ว่าที่เขาบอกว่าชาหมื่นลี้เนี่ยหอมหมื่นลี้
อืม
หอมมาก
ใช่หอมจริง
ชาหอมหมื่นลี้หอมมากจริง
หอมจริง
เป็นแบบว่า
เขาบอกอูหลงอีกอูหลง
อูหลงแล้วก็เอาต้นหมื่นลี้
ก็หอม ใช่
ใส่เข้าไปนี่อูหลงมะลิ
อ๋อ
อืมนี่ยิ่งหอมเลย เห็นไหมไม่ต้องไปกินถึงประเทศจีนเลยคุณผู้ชมใครรักชาชอบชานะผมนี่ชอบมาก
อืม
แล้วก็จะกินชาแทบทุกวัน เราแบบว่าหลงไหลกลิ่นหอมของมันอะ เนี่ยใครชอบนะที่เชียงรายนี่เขามีเลยมีหลายอย่างมากชาลาเวนเดอร์ โอ้โหอันนี้หอมแบบลาเวนเดอร์ของจริงเลยนี่ มีหลายอย่างมากครับเก๊กฮวยหิมะ อืมหอม
ค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
แนะนำชาหน่อยอยากได้ชาแบบหอมๆอ่ะชาที่นี่เป็นชาจีนใช่ไหม
ใช่ค่ะ
มีตัวไหนบ้างอยากได้แบบว่าเหมือนคล้ายๆกับชาหอมมะลิหรือชามะลิหรืออย่างเงี้ยแต่ว่าที่นี่แนะนำตัวไหนอ่ะ
อ่า ได้ค่ะจริงๆ จริงๆแนะนำที่ขายดีก็เป็นหอมหมื่นลี้ค่ะ
อ๋อก็คือหอมมะลิใช่ป่ะ
ใช่ค่ะลองมา
หอมมะลิทำอะไรบ้าง
ก็จะเป็นตัวอุหลงค่ะแล้วก็อบดอกหอมมะลิเข้าไป
อูหลง โอเคแล้วเอามาผสมกับน้ำผึ้งเหรอ
จริงๆเรามีทั้งไซรัปแล้วก็น้ำผึ้งค่ะเลือกใส่ได้
อ่า เอาแบบว่าผมอยากได้เย็นนะไม่เอาร้อน
มีให้มีให้หนึ่งไก่ทอดที่คุณต้องการกรอบหอมอ่อนร่อยน่ารับประทาน มีให้มีให้กดไลค์ถูกใจสุดๆลองสักถุงเคี้ยวอร่อยไม่หยุด จะได้หมดจะปาร์ตี้และกินคนเดียวหนึ่งไก่ทอดแม่ให้ สำหรับคนเฟี้ยว รสชาติ
เสร็จเรียบร้อยแล้วคุณผู้ชม ชื่อร้านก็คือผมอ่านไม่ผิดเนาะ
ลอง
หยินหวง
ชาหยินหวง
หยินหวงก็ถูกต้องแล้วอ่าชาหยินหวง
ชา
อันนี้เป็นของจีนเลย
เป็นไร่ชาใช่ค่ะต้นชามาจากจีน
มาจากจีนเลยอ่ามีหลายสาขาไหม
มีตรงสาขานี้แล้วก็สาขาเซ็นทรัล
เซ็นทรัล อ่าพอเห็นละเห็นที่เซ็นทรัลแก้วเท่าไหร่ครับ
แก้วสี่สิบห้าบาทเท่านั้น
สี่สิบห้าบาทเอง โอ้โห ถูกกว่าแบรนด์ชาจีนที่ import เข้ามานะอันนั้นแก้วเป็นร้อยเล่ย
ใช่ใช
อันนี้ใส่น้ำผึ้งไปเยอะไหมกี่เปอร์เซ็นต์
สามสิบ มล ค่ะ
สามสิบมิลลิลิตร อร่อยจริง คือชงสดๆแบบนี้มันก็จะหอมกว่าที่มันอยู่ในกาใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะความเข้มของชาก็ไม่ได้เยอะด้วย
อืม อืมถ้าเกิดผมอยากได้แบบเข้มๆขมๆหน่อยชงหลายๆรอบได้ไหม
ถ้าเป็นอย่างร้านเราอะชงต่อแก้วแบบสดต่อแก้วหนึ่งแก้วอยู่แล้วแต่ถ้าอยากได้เข้มกว่านี้เราจะเชื่อเราจะเพิ่มปริมาณในการแช่ชาขึ้น
อืม อ๋อให้มันนานขึ้น
ใช่ค่ะ
อืมเออนะบางคนก็ชอบกินแบบขมๆไงคุณผู้ชม อร่อยมากจริงครับ ก็อย่าลืมนะครับมาที่เชียงราย ตอนนี้มีอยู่สองสาขาแล้วนะฮะ ก็คือสาขาตรงเขาเรียกเออตรงนี้เขาเรียกถนนอะไร
สี่แจ่งค่ะถนนสี่แจ่ง
ซีซีแจง
ใช่ค่ะ
ถนนซีแจง
ใช่ใกล้กับอภิสแควร์ใกล้ถนนคนเดินเลยค่ะ
อ่า อ่าใกล้กับอภิสแควร์ใกล้กับถนนคนเดิน และอีกสาขาหนึ่งก็คือที่เซ็นทรัลนะครับคุณผู้ชมใครอยากมาชิมชาของดีที่นี่มาที่นี่ได้เลยนะครับ ก็คือที่เชียงรายครับกับร้าน
ชา Yinhuang tea เฮาส์ค่ะ
ชาหยินหวนทีเฮาส์โอเคครับ แล้วเจอกันครับคุณผู้ชม เยี่ยมเลยครับหอมมาก